ตกอีสานของเรา
มหาเบิกครับ
ครับ
ถือว่าเป็นมหากุศลอันท่วมท้น
เมื่อสักครู่ ฮะ
นี่
เมื่อสักครู่นี่
เป็นไงฮะ
มีคนมาแจ้ง
แจ้งว่า
บอกว่า
อืม
ศาลหลักเมืองแตกจะต้องให้ช่างมาซ่อมไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องซ่อมคำว่าแตกของผมในที่นี้
ฮะ
นั่นหมายถึงว่าศรัทธาของสาธุชนศิษยานุศิษย์เดินทางกันมาท่วมท้น
โอ้ แหม
นะฮะเดินทางกันมาท่วมท้น
ไอเราก็เข้าใจผิด
ฮะ
แหมพอประกาศบอกว่าศาลหลักเมืองแตก
นะ
มีช่างนำเสนอเลยบอกว่าจะต้องซ่อมไหม
มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณยศ
ฮะ
ผมมีโอกาสได้ไปร่วมในงานพุทธาภิเษก
ฮะ
นะฮะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นั่น
ผมเห็นเพื่อนพ้องน้องพี่เห็นศรัทธาสาธุชนเยอะแยะมากมาย
ครับ
ทำให้หลักเมืองนครศรีธรรมราชแตก
แตก
ผมมาเจอที่บ้านเจ้าของที่อุดรธานี
วันนี้แตกอีก
แตกอีก
โอ้โหนี่แหละครับเขาบอกว่าบุญญาบารมี
โอ้โห แตกไปด้วยกำลังศรัทธาสาธุชน
ที่ที่สำคัญที่สำคัญ
ฮะ
ที่ภาคใต้นครศรีธรรมราช
ฮะ
ศาลหลักเมืองที่ขึ้นชื่อที่สำคัญ
ษา ฮะ
โชคดีกว่าคนอุดร
ทำไมฮะ
นั่นก็คือคนที่มีเหรียญท้าวกุเวรเวสสุวรรณของศาลหลักเมืองจังหวัดอุดร
ฮะ
เออ
เสมือนหนึ่งว่าท่านได้ใจความสำคัญของจังหวัดอุดรไปอยู่ด้วยถึงสองอย่างด้วยกัน
มีตัวแทนนะมี
อ่า
นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ตัวแทน เออ
และก็องค์พ่อปู่แม่ย่า
ใช
ครับ
นาค่ราช
อ๋อด้านหลัง
อ่า ใช่
นักบาท
ถูกต้องครับ
ครบเลย
เออ
วันนี้ใครที่เช่าบูชาหรือว่าใครที่มีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ท่านก็จะได้มีทั้งท้าวเวสสุวรรณมีทั้ง
นักบาท
นะ นาคบาทปู่
ปู่
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
จังหวัดอุดรนี่โด่งดัง
แล้วก็เจ้า ครับ
โด่งดังที่สุดก็คือพญานาค
ปู่ศรีสุโธ
พญานาค
อ่า
ที่วังคำชะโนดวังนาคิน
ถูก
ครับ
องค์พ่อปู่ศรีสุโธคนอยากมาเมืองจีนแผ่นดินใหญ่นี่มาหา
ต้อง ถูก
ที่เนี่ย
ไปแล้ว
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านประเทศเรากัมพูชา
โอ้โหบุกถึงที่เลย
ฮะ
บุกถึงที่
บุก
นะ
เขาบอกว่ามาถึงถิ่นอุดรแล้วถ้ามาแล้วไม่ได้มีสถานที่ท่อง
ไม่ได้ไปกราบ
ไม่ได้ไปกราบไม่ได้ไปไหว้
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึง
เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ถ้ามาไม่ถึงคำชะโนดเขาเรียกว่า
อ่า
ฮะ
มาไม่ถึงอุดร
ถูกต้อง
ไม่ถึงอุดร
แต่ถ้าไม่ได้มา
กราบ
มากราบมาไหว้ถึงศาลหลักเมืองเขาเรียกว่ามาไม่ครบ
ฮะ ครับ
มาไม่ครบ
ไม่ได้ไปกราบคำชะโนดเรียกว่ามาไม่ถึง
นะฮะ
ฮะ
ใช่
ไม่ได้มาที่ศาลหลักเมืองเขาเรียกว่ามาไม่ครบ
มาไม่ครบ
ครับผม
มาเที่ยวจังหวัดอุดรทั้งทีต้องมาให้ดี
ให้ครบทั้งสองที่
ทั้งได้ครบและให้ถึง
อ่า ให้ถึงเลย
เนี่ย
ครับแล้วก็ขอต้อนรับครับท่านพลตำรวจตรีสันธานอินทจักรนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
มาถึงแล้ว
พร้อมด้วยคุณนายนะครับก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง
ครับ ด้วยความเคารพ
นะ
นะฮะ
ท่านผู้การท่านผู้การก็ชื่นชม
วันนี้ครับ
นะ
ครับ
ชื่นชมท่านประธานมูลนิธิ
ครับผม
บอกว่าสุดยอด
ว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่
ฮะ
และที่สำคัญครับพระสงฆ์องค์ประธานพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช
เป็นไงเป็นไง
ฮะ
วัชรธรรมโสพล
หลวงปู่มหาศิลา
ครับ
สิริจันโท
ครับ
บารมีนั้นเดิมทีเนี่ยทางจังหวัดทางศาลหลักเมือง ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานี
ครับ
มีกำหนดก่อนนี้
ได้กำหนด จัดพิธีมหาเทวาภิเษก
อ่า
ในวันที่ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มึกดึก ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
ครับ
ที่ผ่านมา
อ่า
โอ้โห
แต่บังเอิญนะ
ด้วย ภารกิจศาสนกิจของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของพระมหาเถราจารย์หลายๆรูป
อ่า
คุณหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณวัดป่าวังน้ำเย็นพระวชิรญาณวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณราชวัชรา
ครับผม อ่า
วัจลา
วิทยาคม
อ่า
ท่านเจ้าคุณอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
ท่านเจ้าคุณต้อม เออ
ติดศาสนกิจที่วัดสุทัศน์
อ๋อ
ไม่ว่าง
ไม่ว่างที่จะเดินทางมา
ก็เลยเลื่อนนะเลื่อน
ไม่ได้เลื่อนธรรมดา
ไม่ได้เลื่อนธรรมดา
เลื่อนในครั้งนี้มีนัยยะ
เป็นยังไงฮะ
ท่านประธานมูลนิธิ ได้ไปขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพล
อ่าหลวง
อ่า
หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลา
ปู่มหาศิลา ครับ
ครับผม
หลวงปู่ก็เมตตา
ว่า
หาฤกษ์งามยามดีใหม่
โอ
ให้ประ
ฮะ
้ย
กอบพิธี
โอ้โห
เนี่ยนะ
ปรากฏฤกษ์งามยามดีที่หลวงปู่มอบให้นั่นก็คือวันที่ สามสิบ กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือ
วันนี้อ๋อ
วันนี้
ยี่สิบห้าปี
แล้วก็สิ่งที่สำคัญฮะคุณ
ยี่สิบห้าปี
ครับ
คุณคุณเบิก
ฮะ
สิ่งที่สำคัญครับวันนี้พอเราได้เลิกงามยามดีจากพระเดชพระคุณหลวงปู่มหาศิลาเป็นที่เรียบร้อย
เป็นไง
ครับ
สังเกตดูฮะ
ฮะ
ช่วงเช้าเราไม่มีฝน
ไม่มี
พอตกสายมาหน่อยพระพิรุณท่านก็โปรยปลายน้ำพระพุทธมนต์
ประพรมอย่างที่คุณเบิร์กบอก
พอใกล้พอถึงพิธีศาสนพิธีทางการพุทธาภิเษก
หายตก
เรียบร้อยดี
อ่า
เริ่มฟ้าเปิด
ฟ้าเปิด
เออ
นะ
นี่ไงเขาบอกว่าอิทธิ
แสดงว่าประธานมูลนิธิเรื่องงามยามดีของหลวงปู่นี่
อ่า ฮะ
จัดงานพุทธาภิเษก พระอินทร์ก็ชื่นชมพระพรหมก็ชื่นใจ
สวัสดีนะ
เออเออ
และที่สำคัญท้าวกุเวรเวสสุวรรณก็มาประทับ
เป็นยังไง ชอบฝนอยู่แล้ว
ไม่มีหรอกครับพระพุทธรูปขอแดดมีแต่พระพุทธรูปขอฝน
ไม่มีฮะ ขอฝน
พระพุทธรูปคันธราชนี่คือพระพุทธรูปขอฝน
ถูกต้อง
โบราณการอีสานบอกว่าเปียกได้ ไม่เสีย
นั่น
เปียกก็คือสายฝน
ไม่เสีย
ไม่เสียแน่นอนถ้าไม่นี่เสียแน่นอน
ถูกต้อง ถ้าไม่เสีย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ถ้าแดดร้อนไหมเนี่ยของเสีย
นั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเลิกงามยามดีเลิกมันเย็น
และที่สำคัญนะ
ก็เลยเป็นเลิกของสายฝน
และที่สำคัญทางมูลนิธิ
ครับ
โรงพยาบาล เทศบาลนครเมืองอุดรนี้
อ่า
ถ้าเลิกไม่ดีพิธีไม่ใหญ่
ครับ
ท่านด็อกเตอร์อิทธิพล ปีวัฒนสุวรรณไม่ทำ
ไม่ทำฮะ
และที่สำคัญความเข้มขลังความสำคัญในมณฑลพิธีในราชวัตรฉัตรธงต้องศักดิ์สิทธิ์
เออ นี่แหละครับเขาบอกว่าวันนี้ เท่ากับเกินวันเกิดมาสองวันนะเป็นการเราย้อนวันเกิดให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพราะวันเกิดขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็คือยี่สิบแปดกรกฎาคม
และที่สำคัญ
นะวันนี้สามสิบ
นะครับได้แจ้งจาก
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ว่า
ในส่วนล่วงหน้าต้อนรับคณะแขก วี ไอ พี
เออ
ขอประกาศประชาสัมพันธ์ว่าในขณะนี้ในมณฑลพิธีที่รับรอง
ครับ
ในโซน วี ไอ พี ได้เตรียมเป็นที่เรียบร้อย
เต็มไปที่เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นแล้วขอความอนุเคราะห์ท่าน วี ไอ พี ทั้งหลาย
ว่าอย่างไง
ตลอดทั้งพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
เออเออ
ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย
แล้วแต่จะหาสถานที่ไปนั่งพักพิงเราเรามีโดมอยู่หลายโดม
ได้ มีโดมอยู่หลายโดมมีสถานที่รับรอง
แล้วตามโดมต่างๆเนี่ย
ครับ
เราจะมีจอมอนิเตอร์
ให้ได้รับชม
นะครับ จอให้ท่านได้ดู
ครับ
ในพิธีกรรมใน ปรำพิธีเนี่ย
ในราชวัตรฉัตรธงก็จะ ถ่ายทอดสด
ครับ
ให้ทุกท่านได้เห็น
แล้วตอนนี้ก็กำลังถ่ายทอดเขาบอกว่าไลฟ์สดอยู่
ครับ
กำลังไลฟ์สดออกทั่วประเทศ
แล้วก็ที่สำคัญ การได้เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบุญ
เอาถูกต้อง
ได้เห็นนี่เป็นบุญตา
เอาเถอะเขาบอกว่าพิธีใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่าคุณยุทธ
มหาเบิก
คุณยุทธขออนุญาตนิดหนึ่งครับครับก็ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระอาจารย์พิษณุญาณทโลหรือว่าพระเดชพระคุณพระอาจารย์อินตันเทพเจ้าแห่งวัดป่าชัยนิมิตร
ครับ เออ
นะตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ตอนในมาถึง
ผู้ที่สืบทอดพุทธคมสายเสือหัวขาดของพ่อทองสุขก้อนบุญ
เออ
ซึ่งในขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
เข้าห้องพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยนะ
พักผ่อน เดี๋ยวถึงเวลาตามหมายกำหนดการเราก็จะกราบอาราธนามานั่ง
ถูกต้อง
นะ
ถวายความเคารพ
ฮะ
พระสงฆ์รูปสำคัญได้ตั้งสัตยาธิษฐาน
ถูกต้อง
ได้อธิษฐานจิตในราชวัตรฉัตรธง
ครับ
เออ
ในมณฑลพิธีได้ปลุกเสกเหรียญเจ้าสุวรรณท้าวกุเวนเวสสุวรรณ
ครับ
เมื่อเมื่อสักครู่ยังพูดไม่จบ
ครับ
เขาบอกว่าคนที่จะมาร่วมในพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่อย่างเงี้ย
เป็นไง
มีความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
โอ้โห
ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะ
คุณยศ
นะ
คุณสังเกตเห็นสายสิญจน์ที่เป็นมงกุฎพระพุทธเจ้าไหม
เออเออ
นั่นเปรียบเสมือนสายฟ้าที่มาชาร์จแบตนะ
นี่
เออ
เดี๋ยวมันเป็นการชาร์จแบตยังไงไก่
เออคุณรู้ไหมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรมงคล
เออ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพรรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีท่านบอกไว้ว่า
เทพเจ้าลพบุรี
ถูกต้องท่านบอกว่าตรงนั้นน่ะ นะตรงนั้นน่ะจะเป็นเปรียบเสมือนสายล่อฟ้าเพื่อที่จะเป็นเรื่องของการชาร์จแบต คุณจำได้ไหม
เออ
คาถาของหลวงพ่อมีอะไรมั่ง
ยันพิชัยสงคราม
อ่ะนี่ไง
วัดป่าธรรมโสภณได้โด่งดังเป็นคนไปสวด
ถูก
ธรรม วัดคหะ
ฮะ
ที่
ให้กับสมเด็จธงชัยมาแล้ว
ที่ประเทศนอก นะฮะ
โดยตลอด
เลสเตอร์
ประเทศนอกก็ไปมาแล้ว
ฮะ
เลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ก็หลวงพ่อสมพร
สี่องค์ นะครับ
นะ
อขอประชาสัมพันธ์นะครับถึงผู้ที่ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือว่าทีมงานสื่อมวลชนนักข่าวต่างๆที่ไม่มีบัตรนะครับไม่มีบัตรขอความอนุเคราะห์ช่วยออกด่วนด้วยนะเรากำลังคัดสถานที่
ช่วงนี้ด่วนเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจาก Facebook ของท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณที่ถ่ายทอดสดแล้วยังมีการถ่ายทอดสัญญาณไปทางโฮมเคเบิลทีวีด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหนี่ของจังหวัดอุดร
ตอนนี้ออกจังหวัดทั่วจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ทั่วทั้งจังหวัดครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการจับหมายเลขของเหรียญทองคำและเหรียญทองคำลงยานะครับ
อ่า อ๋อ
ซึ่งตอนนี้นะครับขั้นตอนการจับหมายเลขก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
กำลังจะเริ่ม
เดี๋ยวผมฝ่ายประชาชนเดี๋ยวขออนุญาตมาแจ้งเป็นระยะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการเลย
ระยะนะครับ ไม่ได้ครับต้องเป็น
ทำไม
พี่ๆทำหน้าที่ดำเนินการไปเดี๋ยวผมจะรายงานบรรยากาศแล้วก็ข่าวสารเพิ่มแต่ตอนนี้เชิญพี่ทั้งสามได้เลยครับ
อ๋อ โอ้โห
ครับยินดีต้อนรับท่านรัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ครับผม
ได้มาร่วมพิธีที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีด้วยความเคารพครับ
ครับ ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี
งานดีนี่สำคัญที่ใจ
เป็นอย่างนั้น
งานยิ่งใหญ่สำคัญที่ประธานในพิธี
ฮะ
และที่สำคัญกว่าท่านประธานในพิธีคือผู้ร่วมงาน
ฮะ
ท่านประธานจะยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะว่ามีองค์ประกอบที่สำคัญนั่นก็คือผู้ร่วมพิธีครับงานจะยิ่งใหญ่และที่สำคัญท่านผู้การจังหวัด อุดรธานีท่านผู้บังคับการ จังหวัดอุดรธานีก็ไม่เว้นที่จะมา